อยากให้ลูกฉลาด IQ ดี พี่กัลมีคำแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ คุณแม่หลายคนอาจรู้ว่า DHA ดีต่อสมองลูก แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วปริมาณ DHA ต้องสูงพอที่จะทำให้สติปัญญาและ IQ ลูกดีขึ้นจริง วันนี้พี่กัลจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับ DHA ให้มากขึ้นค่ะ DHA คือหนึ่งในสารอาหารสำคัญในสมอง เพราะ 30% ของกรดไขมันในสมองคือ DHA ดังนั้นเด็กจึงจำเป็นจะต้องได้รับ DHA ที่สูงพอเพื่อพัฒนาสมอง IQ สติปัญญา ให้ดีขึ้นได้จริง แต่หากลูกทานนมแม่หรือได้อาหารไม่เพียงพอ อาจปรึกษาคุณหมอ ซึ่งคุณหมออาจแนะนำโภชนาการเสริม DHA ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อระบุว่ามี DHA แต่ปริมาณแตกต่างกันมากนะคะ วันนี้พี่กัลมีคำแนะนำในการเลือกมาฝากค่ะ ข้อแรกค่ะ ต้องพลิกอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งก่อนเลือก 2 ค่ะ เลือกที่มีปริมาณ DHA ที่สูง เรื่องความฉลาดของลูก คุณแม่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ คุณแม่ต้องเลือกปริมาณ DHA ที่สูงพอ สติปัญญาลูกถึงดีขึ้นได้จริงสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ